สวัสดีครับ เรื่องของปัญหาการลักลอบตัดไม้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยเฉพาะไม้พยุงก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยโดยรวมนะครับ เมื่อวานนี้จากข่าวที่ออกเนี่ยก็ยังมีการจับกลุ่มโรงงานหรือว่าสถานที่เก็บไม้นะครับจำนวนเกือบเกือบพัน พันชิ้นเทียวนะครับมูลค่าก็หลายร้อยล้านบาทนะฮะวันนี้นะครับก็เลยได้เชิญท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานีซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้เนี่ยนะครับในเขต ในเขตอีสานใต้นะครับมาพูดคุยเพราะแหล่งตรงนี้เนี่ยเป็นถือเป็นพื้นที่สำคัญในการเกิดของไม้พยุงตามธรรมชาตินะครับท่านผู้อำนวยการไพบูลย์รัตนเจริญธรรมอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่าน มาทำงานที่พื้นที่นี้กี่เดือนแล้วฮะ
มาทำงานที่นี่ได้สี่เดือนพอดีสี่เดือนครับ
สี่เดือน เป็นคนพื้นที่ไหมฮะ
เป็นคนขอนแก่นครับ
เป็นคนขอนแก่นนะครับก่อนมาเนี่ย รับรู้ถึงปัญหา กับปัจจุบันปัญหาลดลงไหมครับ
ก่อนมาก็คือทราบว่ามีการทำไม้พยุงมีเป็นขบวนการอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผลคดีก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
นะครับ หลังจากที่เข้าได้มาดำเนินการที่อุบลนะใช้มาตรการเข้มข้นนะตามนโยบายของทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช
ครับ
ก็ได้มีการตรวจจับเกี่ยวกับขบวนการทำไม้พยุง
อืม
ได้เป็นคดีเยอะ นะแต่ละเดือนก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ คดีได้
อือหือ
เฉลี่ยก็คือวันหนึ่งประมาณร่วมสองคดี
ครับ
วันละสองคดีสองคดีได้ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คดีแล้วก็คดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็ผู้ต้องหาก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาว คนไทยเป็นชาวไทยอยู่นะต่างชาติก็มีบ้างมีบ้างนะก็ผ่านมาพอเข้ามาเดือนที่สี่
ครับ
เปลี่ยนกันเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนผู้ต้องหาเป็นชาวไทยนะ
ครับ
คนต่างชาติมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปัจจุบันนี้มาถึงเดือนที่สี่ที่ทำงานกลายเป็นผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติ
ครับ
ตอนนี้ผู้ต้องหาที่จับได้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเป็นชาวต่างชาติประมาณสักแปดสิบกว่าคน
ครับ
ก็แสดงว่าชาวต่างชาติประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แซงละคนไทยในเหลือแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แสดงว่าสถิติ เนี่ยคนไทยเราเริ่มหยุดนิ่งนะก็จะมีก็เฉพาะขบวนการที่ เป็นชาวต่างชาติที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับเข้ามามีกองกำลังคุ้มกันนะครับ
ครับ
ก็พื้นที่ของอุบลที่รับผิดชอบเนี่ยจะมีทั้งหมดหกจังหวัด
ครับ
หกจังหวัดแล้วก็มีสิบสองอุทยานแห่งชาติแล้วก็ ขอโทษนะมีหกอุทยานแห่งชาติแล้วก็หกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งพื้นที่อนุรักษ์เราจะอยู่ตามแนวชายแดนหมดเลยระยะทางประมาณสี่ร้อยสิบกิโล
ครับ
สี่ร้อยสิบกิโลก็แบ่งเป็นภาคพื้นดินนะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเลยพื้นดินเดินหากันได้เนี่ยก็ประมาณสามร้อยสี่สิบกิโลนะแล้วก็ติดทำแม่น้ำโขงอีกประมาณเจ็ดสิบกิโลก็มีอุทยานผาแต้มหกสิบสามกิโลและอุทยานแก่งตะนะอีกเจ็ดกิโล
ครับ ครับ ครับข่าวที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วที่เป็นข่าวครึกโครมเลยแต่ว่าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้น ตั้งแต่ปีที่แล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ขบวนการนี้มีมีมานานมากมีมาประมาณสักอ่าผมว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีนะซึ่ง ขบวนการนี้ก็เหมือนกับช่วงนั้นน่ะผมไม่ทราบว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยอาจจะ แบบไม่ไม่ได้เข้มข้นนะไม่ได้เข้มข้นงั้นขบวนการก็ทำบางบางที่เนี่ย อย่างในพื้นที่เราเองเหมือนกับขบวนการเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะใช้ เงินซึ่งเป็นปัจจัย
ครับ
ปัจจัยที่สูงมากที่ใช้ในราคามูลค่าสูงเหมือนกับซื้อทั้งหมดเลยไม่ว่าจะด่านจุดสกัดหรือว่า หัวหน้าหน่วยอะไรต่างๆ
ครับ
ว่านซื้อ
อ่า
ใช้มูลค่าเป็นสิบล้าน
ครับ
คือยกหน่วยแล้วก็กระบวนการชาวบ้านเหมือนกับของฟรี
อืม
ทุกคนก็ไปให้ญาติพี่น้องไปซื้อเลื่อยยนต์นะแล้วก็เข้ามาทำไม้
ครับ
ตัดไม้ยังกับแจกฟรีกันหมดทุกหน่วยงาน เป็นกันไปหมดเลยไม่ทราบเหมือนกันตอนนั้นอาจจะ หูหูตามองไม่เห็น เห็นเห็นแต่เงินอย่างเดียวนะ
ครับ
นี่ก็แจกฟรีก็ทำกันเยอะ พอหลังจากที่ท่านอธิบดีท่านดำรงพิเดชได้มารับตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชท่านก็มีนโยบายอย่างเข้มข้น ก็ได้มาปรับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะ
ครับ
ใครมีส่วนรู้เห็นนะมีข่าวว่าจะเกี่ยวข้องก็ถูกย้ายไปทางใต้ตั้งกรรมการสอบดำเนินการอย่างเด็ดขาดเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ชุดใหม่มา
ครับ
ไล่ตั้งแต่ ป่าไม้เขตนะผู้อำนวยการสำนักไล่มาผู้อำนวยการส่วน
ครับ อืม
นะเปลี่ยนใหม่หมดนะหัวหน้าหน่วยงานหัวหน้าอุทยานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ป่าเปลี่ยนใหม่
ครับ อืม
ผู้ปฏิบัติในพื้นที่นะครับแม้กระทั่ง เจ้าพนักงานที่ว่าหรือว่าเป็น ลูกจ้างประจำ
ครับ
พนักงาน ที โอ อาร์ อย่างก็เลิกจ้าง
ครับ
ถ้าทำไม่ดีก็เลิกจ้างต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช้คำว่าล้างบางได้ไหมครับ
เกือบจะล้างบางเกือบยังที่เหลืออยู่ก็ตอนนี้ก็รอว่าหลักฐานหรือว่าอะไรเกี่ยวโยงถึงก็คงจะต้องดำเนินการตามระเบียบอย่างเด็ดขาดต่อไป
อืม ครับของท่านมาเนี่ยในเขตพื้นที่เก้าเนี่ยเท่าไหร่ละฮะกี่คนละย้ายอะ
ที่ย้ายไปนะครับตอนนี้ก็ประมาณได้ร่วมห้าสิบคน
อันนี้เฉพาะป่าไม้
เฉพาะป่าไม้
อ่า
ห้าสิบคนระดับข้าราชการพนักงานพิทักษ์ป่าลูกจ้างประจำนะแล้วก็มีเลิกจ้างก็เยอะ นะวันก่อนก็ผมเพิ่งออกคำสั่งเลิกจ้างไปอีกหกคน
ครับ
แล้วก็ ตั้งกรรมการสอบ
อืม
พนักงานพิทักษ์ป่าไปอีกหนึ่งคน
ครับ อันนี้ป่าไม้แต่ว่าข้างนอกก็มีอีกใช่ไหมฮะ
ก็ตอนนี้ผมว่าทุกหน่วยงานก็เริ่มปรับเปลี่ยนว่าสังคมเขามองนะแล้วก็คนไม่ดีก็เราก็เอาออกไป เกือบหมดแล้วล่ะผมว่านะคงเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่หรืออาจจะหมดแล้วด้วยซ้ำนะแล้วก็ทุกวันนี้เหลือก็คงจะต้องตั้งใจทำงานกันแล้วนะสังคมเขามองอยู่นะที่ผ่านไปอาอาจจะเป็นชั่วขณะที่ว่าหลงผิดไปนะทุกวันนี้ถ้าอยู่ก็ต้องช่วยกันทำงานแล้วเพราะว่าทุกคนทุกหน่วยงานนะผมว่าเขาตั้งใจกันทำงานทุกวันนี้ที่ผมมาทำงานอยู่ทุกวันนี้นะ
ครับ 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 อืม
ไม่ว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้ให้ความร่วมมือดีมากนะ
ครับสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยตอนนี้ยังยังมีพื้นที่ไหนที่ยังคงต้องเฝ้าระวังหรือจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ในพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะที่ผมดูแลรับผิดชอบอยู่คนไทยเนี่ยกระบวนการเนี่ย เหลือแต่นายทุนที่ยังมองเราอยู่ เตรียมที่จะสู้กับเราอยู่ในทุนนะแต่ระดับชาวบ้านระดับผู้ที่ ตัดไม้รายเล็กๆรายน้อยๆต่างๆเริ่มหยุดนิ่งหมดแล้วจะเหลือแค่แค่กองกำลังต่างชาติที่มีชาวต่างชาติ
ครับ
หลอกขึ้นมา ปัจจุบันนี้ชาวต่างชาติที่ผมจับได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ใกล้ๆตามแนวชายแดน เขาไปหลอกชาวต่างชาติที่อยู่ลึกๆนะ
ครับ
ลึกๆเมื่อเดือนที่แล้วก็เจอเมื่อน้ำท่วม
ครับ
ก็มีชาวต่างชาติที่มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
กลับบ้านไปแล้วไม่มีอะไรทำเขาก็พากันขึ้นมาตัดไม้แล้วก็จับได้นะจับได้
ครับพื้นที่ที่ถูกลักลอบตัดไม้พยุงส่วนใหญ่จะอยู่ที่สุรินทร์ ที่
มีหมดฮะไล่ไล่ตั้งแต่สุรินทร์มาเนี่ยเลยมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ
อุบล ครับ
แนวชายแดนก็ติดมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง เขตรักษาพันธุ์ป่าห้วยศาลา
ครับ
ห้วยศาลาก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะศรีสะเกษเรามาที่เขตรักษาพันธุ์ป่าพนมดงรัก
อ่า ครับ
นะจากนั้นก็จะมาที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
ครับ
นะแล้วก็มา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม
ครับ
นะแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
ครับ
นะครับแล้วก็จะไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงเขตรักษาพันธุ์ป่าบุญทลิกยอดมน
อืม
อยู่ที่อุบลของเรา
ครับ
ซึ่งที่ที่พูดถึงเนี่ยคือพื้นที่นี้ติดแนวชายแดนหมดเลย
อืม
ติดแนวชายแดนหมดเลย
ครับเมื่อก่อนเนี่ยกลกลวิธีที่เขาใช้ย้ายไม้หรือทำอะไรเนี่ยฮะเขาเขาใช้ยังไงเมื่อเทียบกับปัจจุบัน
เมื่อก่อนเนี่ยการขึ้นมาเนี่ยขบวนการเขาจะขึ้นมาทำแคมป์พักเลย
ฮะ
จะสังเกตมีเพิงพักมีอะไรเป็นกระต๊อบกระต๊อบนะแล้วก็ทำไม้กันทีหนึ่งเป็นเดือนนะเจ็ดแปดวันแล้วก็ขนไป
ครับ
แต่ทุกวันนี้ขบวนการเนี่ยจะต้องขึ้นเร็วลงเร็ว มาเร็วไปเร็วนะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็พยายามใช้เลื่อยเก็บเสียงนะหรือแม้กระทั่งว่าเอาไม้ใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัดกันแล้วก็อาจจะเป็นท่อนโคนที่ยังเหลืออยู่หรือท่อนปลายที่เหลืออยู่นะก็มาแปรรูปนะก็รีบขนลงใส่ถุงปุ๋ยเล็กๆน้อยๆเป็นกิโลก็เอานะ
อืม โอ้โห มันแพงขนาดนั้นฮะ
แพงมากกิโลหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยถึงพันหนึ่งกิโลหนึ่ง
ครับไม้พยุงในส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรฮะ
ก็ไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ทำพวกพวกสิ่งประดับนะ พวกบ้านพวกอะไรเงี้ย
ครับ เอ่อเป็นเพราะว่าการจับกุมการกวดขันของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าฮะทำให้อ่าราคาไม้มันมันสูงขึ้นแพงขึ้นจนจนราคามันก็เป็นแรงจูงใจอีกประการหนึ่งเป็นเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งที่มันมันก็เป็นผลผลเสียเหมือนกัน
อ่าก็ก็มีส่วนแต่ว่าจะพูดถึงว่าเป็นผลเสียคงไม่ใช่ผลเสียนะมีส่วนในที่เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการมาตรการเข้มแล้วก็ไม้ออกไม่ได้นะ
ครับ
ในเมื่อของความต้องการสูงนะแล้วก็เราไม่สามารถ
อ่าฮะ
support ได้ก็จะต้องมีราคาแพงธรรมดาแต่ว่าผมว่าเป็นผลดีมากกว่านะผลดีมากกว่าคือพอเจ้าหน้าที่มาเข้มนะไม้ก็ไม่มีการถูกตัดทุกวันนี้ผมยืนยันได้ว่า
ครับ
คนไทยเนี่ยจะมีการตัดก็แทบจะไม่มีนะฮะ จะสังเกตว่าในพื้นที่อนุรักษ์ทำไม่ได้
ครับ
จะหันเหไปในป่าสาธารณะละเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามาหาชาวบ้านแล้วอยู่ใกล้ๆแล้ว ที่อยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองก็มาตัด เพราะว่าไปตัดใน
ป่าสาธารณะหมายถึงป่าในชุมชน
ป่าในชุมชนนะครับ
อืม
มีมีหลายหมู่บ้านผมสังเกตดูว่าป่าสาธารณะที่อยู่บนเดือนที่แล้วก็เห็นมีตัด ทั้งทั้งที่มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมาทุกวันเห็นอยู่ทุกวัน
ครับ
เผลอไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงถูกตัดไปแล้ว
ครับการจับกุมก็ส่วนใหญ่จะจับได้เฉพาะคนตัด คนขน แต่ว่ามันมันก็สาวไปไม่ถึงตัวการใหญ่ที่คอยรับซื้ออยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง
อืมก็คิดว่าอีกคงไม่นานคงจะสาวถึงเพราะว่าตอนนี้มีหลายหน่วยงานกระทั่ง ดี เอส ไอ ก็ให้ความสำคัญนะเริ่มรับเป็นคดีพิเศษเพราะฉะนั้นผมว่าศักยภาพของ
ครับ
ดี เอส ไอ นี่คงจะนำสาวไปถึงตัวกระบวนการใหญ่ๆได้นะฮะ
ครับคาดว่าจะระดับไหนฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นระดับ ถ้าในประเทศนี่คงไม่มีปัญหาคงคงจับได้แน่นอน
อืม
แต่ต้องใช้เวลาต้องมีหลักฐานเยอะเหมือนกัน
ครับแต่ต่างประเทศนี่ก็ไม่ไหว
ก็ต่างประเทศนี่ก็ต้อง ต้องต้องเป็นนโยบายผมเคยนำเสนอคณะกรรมาธิการเป็นระดับนโยบาย ของชาติ
ครับ
นโยบายรัฐบาลเลย
มีหลายคน ตั้งตั้งคำถามกับผมผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเอ๊ะมันลักลอบตัดไม้กันเยอะๆเนี่ยทำไมรัฐบาลหรือป่าไม้เองไม่ปลูกขายไปเลย ปลูกแล้วก็ปลูกทดแทนแล้วปลูกขายไปนะครับอย่างนี้มันมันน่าจะสร้างรายได้กับประเทศมากกว่า
อืม ครับ
หรือยังไงฮะ
ไม้พยุงมันเป็นไม้ที่โตช้าไม้พยุงที่โตช้านะเพราะฉะนั้นในการที่จะเพาะการที่จะปลูกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะมันไม่สามารถที่จะให้ผลตอบแทนได้ภายในห้าปีสิบปีนะ
ครับ อืม
ต้นขนาดความโตร้อยร้อยเซนนะวัดรอบร้อยเซนใช้เวลาประมาณเป็นร้อยปี
ครับ อู้
เป็นร้อยปีนะเพราะฉะนั้น แต่ว่ามูลค่ามันสูง
ครับ
ร้อยปีเนี่ยนะก็ได้ประมาณต้นหนึ่งก็เป็นหลายล้านบาท
ฮะ
ถ้าเราคิดในแง่ถึงว่าเราปลูกปลูกทิ้งไว้นะอย่างถ้าคุณพานุมีลูกใช่ไหม
ครับ
ลูกยังเล็กๆอยู่นะ
ครับ
ขวบสองขวบเราเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะ
อืม
อีกสี่สิบปีปีห้าสิบปีข้างหน้าลูกคุณพานุ อ่าก็จะมีเงินเป็นล้านถ้าสมมติปลูกไว้ร้อยต้นนะฮะ
ครับต่อ อืม
ก็จะมีเงินอยู่ร้อยล้านณเวลาปัจจุบันนี้นะแต่อนาคตอีกอีกสี่สิบห้าสิบปีอาจจะมูลค่าเป็นสิบเท่าก็ได้เป็นพันล้านก็ได้
ครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอนาคตเขาจะนิยมไม้พยุงอยู่หรือเปล่า
ครับ
อาจจะมีไม้อย่างอื่นด้วย
ครับครับ
นะฮะก็ก็ต้องคิดแล้วทีนี้ นอกเหนือจากการที่ไปไปเขาเรียกว่าการจับกลุ่มกวดขันจับกลุ่มเข้มข้นเนี่ยนะครับมีมาตรการอื่นๆที่มันอ่อนนุ่มไหมฮะสำหรับชาวบ้านเองสำหรับอะไรคนในพื้นที่เอง
มาตรการอ่อนนุ่มตอนนี้ผมก็ได้คิดโครงการมาอยู่สองโครงการนะฮะเพื่อที่ว่ามารองรับหลังจากที่เราดำเนินการมาตรการเข้มข้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ห่วงชาวบ้านนะ
ฮะ ครับ
ชาวบ้านพฤติกรรมที่เขาทำมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยเขามีความคุ้นเคยกับอย่างนี้คือหาเงินง่าย
ครับ
นะครับไปตัดไม้ออกมาแล้วก็ได้เงินทันทีนะแล้วมูลค่าสูงเราจะเปลี่ยนแปลงให้ชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ข้างเราทำยังไงนะชาวบ้านไม่มีใครอยากจะไปเป็นคนไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแต่ต้องทำให้เขามีรายได้ผมก็นี้คิดโครงการคือนำไม้พยุง
ครับ
และไม้มีค่าขนาดใหญ่หายากนะกลับคืนสู่ป่าอีสานใต้นะโครงการที่สองก็เป็นโครงการเปลี่ยนช่องต่างๆที่มีกระบวนการทำไม้พยุงในการลักลอบเอาไม้พยุงออกนะตามแนวชายแดน ช่องต่างๆให้เป็นช่องในการเกี่ยวกับว่า เป็นจากสนามทำไม้พยุงให้เป็นสนามท่องเที่ยวซะ
ครับ
นะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างไอ้ ไอช่องนะช่องช่องบกเนี่ยฮะมันก็จะเป็นที่ตรงนั้นจะเรียกว่า
อืม
สามเหลี่ยมมรกต
ครับ
นะสามเหลี่ยมมรกตแล้วก็จะมีศาลาตีมุกอยู่
อืม
อยู่ที่อุบลเรานี่เอง
ครับ
มีศาลาตีมุกอยู่ ตรงนั้นก็จะมีอนุสรณ์สถาน
อืม
อยู่ใกล้ๆจะมีเนินห้าร้อย
ครับ
มีการปะทะการต่อสู้กันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบนะ
ครับ
มีทหารไทยสู้กับทหารทางกัมพูชาทางทหาร เวียดนามเราก็จะเป็นอนุสรณ์สถานได้เพราะว่าผมขึ้นไปดูแล้วจะมีอุโมงค์ขุดมาจากทางประเทศเพื่อนบ้านเรา
มีอุโมงค์ด้วย
อุโมงค์
อ่า
ขุดขึ้นมาถึงเนินห้าร้อยเลยฮะ
ครับ
อุโมงค์อุโมงค์นี้รู้สึกว่าขุดขึ้นมาถึงแล้วก็มายิงทหารไทยเสียชีวิต
อืม
อนุสรณ์สถานไทยก็มีจารึกชื่อประวัติไว้นะฮะ
อืม
แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ผมว่าอากาศดีมากที่เนินห้าร้อยฮะเพราะความสูงจากระดับน้ำทะเลห้าร้อยฮะถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้จุดชมวิวสวยมองไปเห็นทั้งประเทศลาวประเทศเขมรนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าเราเปลี่ยนจุดตรงนี้ให้เป็นอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะเที่ยวแล้วก็มาชมนะขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามา
ครับ
ขบวนการทำไม้คงไม่กล้าทำเพราะมีผู้คนเข้ามาเยอะนะมีการตัดไม้ไม้ก็เสียงดังถ้ามีการตัดทำไม้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปดำเนินการ
อืม ครับ อ่า ครับ
หลายหน่วยงานก็ร่วมกันผมว่าจะทำให้ทางจังหวัดอุบลก็จะมีรายได้นะหรือไม่ประเทศเราระดับประเทศเลยก็จะมีคนมาท่องเที่ยวเหมือนกับ
อืม ฮะ
อนุสรณ์สถานที่เขาค้อที่เพชรบูรณ์
ครับ
ตรงนี้คล้ายๆกันผมว่าถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะดีแล้วมีบางที่อย่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมนะก็จะมี นารายณ์บรรทมสินธุ์นะซึ่งอยู่ข้างในนะ
ครับ ฮะ
นะสมเด็จพระเทพก็เคยเสด็จมาเปิดให้นะตรงนั้นถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆผมว่า
ครับ
รายได้ก็เข้ามาสู่ชาวบ้านนะครับ
อืม
อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการนำไม้พยุงและไม้มีค่ากลับคืนสู่ป่าอีสานใต้นะ ซึ่งตอนนี้ทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชท่านอธิบดีดำรงก็ได้อนุมัติโครงการให้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อนุมัติโครงการก็คือเราจะนำไม้พยุงไม้มีค่ากลับคืนสู่ป่าอีสานที่ถูกบุกรุกที่ถูกทำลายนะโดยเป็นการปลูกฟื้นฟูไร่หนึ่งประมาณยี่สิบห้าต้นนะ
อืม
ทั้งหมดประมาณแสนไร่โครงการนี้
ปลูกพื้นปลูกพื้นที่ไหนฮะ
ก็อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมดเลยตามแนวชายแดนนะ
อืม
ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็ ผู้ที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นประชาชน
ครับ
หรือชาวบ้านทั่วๆไป
อืม
องค์กรหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้
ครับ
นะโครงการนี้ก็ ไร่หนึ่งราคาประมาณต่อปลูกนะประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเราแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเราได้ไม้พยุงกลับคืนไปสู่ป่าอีสานยี่สิบห้าต้น
ครับ
นะฮะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบหมายถึงว่าคนที่จะมาร่วมต้องจ่ายไหมฮะหรือยังไงครับ
แล้วก็ อ่ามันจะมีสองสองประเภทนะ
ครับ
อ่าแบบหนึ่งประเภทหนึ่งก็คือว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี่สามารถบริจาคเงินเข้ากองทุนนี้ได้เลยนะแล้วคุณก็เลือกพิกัดได้อยากจะปลูกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบริเวณนี้อำเภอนี้ตำบลนี้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสำนักเก้าได้
ครับ อืม ครับ
นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็น พี เก้า ดอทคอม
อืม
เข้าไปเข้าไป search ดูได้เลยพื้นที่แปลงไหนอยากจะปลูกปลูกอยู่ที่ไหนนะแล้วก็คุณก็จะมีพิกัด จี พี เอส นะ
ครับ
แล้วเข้าพื้นที่มาเราก็จะทำป้ายประชาสัมพันธ์ว่าอ่า
อืม
บริษัทห้างร้านหรืออะไรช่วยดำเนินการปลูกตรงนี้นะ
อืม
นี่เป็นการบริจาคเงินเข้ามานะบริจาคเงินอีกกรณีหนึ่งคือจองพื้นที่มาแล้วแจ้งวัตถุประสงค์ว่าจะขอเข้าดำเนินการเอง
ครับ อืม ครับ
แต่เราต้องมีระยะเวลาในเมื่อจองมาเราจะดำเนินการเมื่อไหร่ยังไง
อืม
เราก็จะจัดเตรียมกล้าไม้จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมอะไรให้คุณก็เข้ามาดำเนินการเองตามหลักวิชาการที่ทางสำนักเก้าได้วางกรอบไว้ให้
ครับ โอ้โครงการนี้น่าสนใจ
ทุกคนมีสิทธินะเก้าร้อยบาทนะทุกคนก็คืนผืนป่าให้แผ่นดินแล้วทุกครั้งที่เรามาเที่ยวที่
อ่า เก้าร้อยบาทหมายถึงไร่หนึ่งเลยอะหรือยังไง
หนึ่งไร่ฮะ
อืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเรามาเที่ยวที่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญ
ครับ
คุณก็เข้ามาดูพื้นที่ได้ป่านี้ปลูกให้เป็นมรดกของลูกหลานไม่ใช่ลูกหลานเรานะ
อืม ครับ
มรดกของลูกหลานของแผ่นดินไทย
อ๋อ
ไม่มีการตัดฟันนะ
ครับ
อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าคุณขับรถมาเที่ยวอุทยานเขาพระวิหารยกตัวอย่างนะคุณก็มาเชยชมชื่นชมกับผลงานของที่เราคืนกับให้แผ่นดินไป
อืม ครับ
นะครับไม่เป็นป่าต้นน้ำไม่เป็นการอนุรักษ์ให้โลกเราแล้วก็เป็นการช่วยกันดูแลนะสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้น ต่างๆด้วย
เปิดจองแล้วเหรอฮะ
ตอนนี้ท่านอธิบดีอนุมัติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ผมกำลังต้องมีคณะกรรมการ
อืม
ก็กำลังดำเนินการตั้งคณะกรรมการ ที่ปรึกษากรรมการตรวจติดตามกรรมการดำเนินงานกรรมการอำนวยการแล้วก็มี บัญชีกองทุนซึ่งคิดว่าสัปดาห์นี้คงจะทราบว่า
ครับ
บัญชีกองทุนหมายเลขอะไรต่างๆซึ่งเรากำลังดำเนินการแต่ถ้าสนใจยังไงก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้หรือเบอร์โทรศัพท์กับของเจ้าหน้าที่ของเรานะก็ศูนย์
ครับ ครับ อืม ครับ
สี่ ห้านะครับสอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้านะ
ศูนย์สี่ห้าสองแปดหนึ่งสองเจ็ดเก้านะฮะอันนี้คือเบอร์โทรที่
ครับก็ เจ้าหน้าที่เราจะอยู่ตลอดช่วงเวลาทำการ
อ๋อสอบถามสอบถามเรื่องของปลูก
ครับครับโครงการนี้ครับ
ไม้พะยูง นะครับทีนี้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะฮะถามมาทางโทรศัพท์นี่ฮะค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่น้อยไปหรือเปล่า
ก็ น้อยมากครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ทาง รัฐบาลจะปรับค่าจ้างให้ใหม่ตอนนั้นก็จ้างกันเดินลาดตระเวนป่านะอยู่ในป่าก็ค่าจ้างไม่เกิน หกพัน บาท
หกพันบาทต่อ
ต่อคนต่อเดือน
ต่อคนต่อเดือน
นะประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนี่เอง
หมายถึงเอ่อรวมรวมเงินเดือนหรือยังฮะหกพัน
นี่เงินเดือนนะฮะค่าจ้างเนี่ยเงินเดือน
เงินเดือนนะฮะ
หกพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะไม่เกินนะไม่เกิน
ต้องออกปฏิบัติงานยังไงฮะ
ออกอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
พัน ลาดตระเวนไปเรื่อยๆในพื้นที่อะฮะ
ลาดตระเวนนะถือปืนไปนะบางทีก็เจอขบวนการทำไม้ก็มีการยิงปะทะกันเสี่ยงชีวิต
หกพัน
หกพัน บาท
ตกวันละสองร้อย
ครับ บางทีมามามาถามหัวหน้าผมบอกว่าอืมเนี่ยหัวหน้าผมเนี่ยเหมือนกับมา ป่าไม้พะยูงเนี่ยเหมือนกับมาปกป้องประเทศชาติเลยนะคือเขาก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างนี้ตลอดแต่ค่าตอบแทนได้แค่
ครับ
สี่ห้าพัน บาท
อืมนี่
อันนี้ก็ปรับใหม่แล้วฮะปรับใหม่คิดว่ามกรานี้น่าจะเริ่มใช้ก็ได้ประมาณอ่าร่วม แปดพัน
อืมยังไม่ได้หมื่นห้าใช่ไหมฮะ
อย่าง อย่างอันนี้เป็นเป็นพนักงาน ที โอ อาร์ เป็นจ้างเหมาครับ
อืม ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เอ่อมันมันมีแรงจูงใจทางอื่นถ้าทางอื่นจ่ายมากกว่ามันก็ คล้อยตามได้
ครับ แต่ทุกคนที่ผมไปสัมผัสทุกคนก็ยืนยันนะก็มีศักดิ์ศรีในตัวเอง
ครับ
ทุกคนไม่อยากจะเป็นคนไม่ดีคือคนที่เราย้ายเราตั้งกรรมการสอบต่างๆก็เข้ามารับสารภาพหมด
อืม
ทุกคนก็มีศักดิ์ศรีตอนนั้นมันช่วง หน้ามืดตามัวนะมัน
ครับ
ใครไม่ทำก็ถือว่าเชยมากสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่มีละฮะ
อ่า ครับ ครับเห็นลงชื่อมาบอกว่าจากคนในพื้นที่ไม่รู้คนในพื้นที่นี่คือคนของอุทยานเองหรือเปล่า อ่ะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้คิดว่านโยบายใหม่ก็น่าจะปรับค่าแรงได้เพิ่มขึ้นฮะประมาณร่วม
ครับ
แปดพัน ฮะ
อ่าคำถามอีกทีก็คือโทษผู้ที่ตัดไม้น้อยไปหรือเปล่า
ใช่ครับประเด็นนี้ก็ใช่ผมเคยนำนำเสนอทาง ประธานอนุกรรมาธิการทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชฮะท่านสุมนสุตะวิริยะวัฒน์ฮะท่านก็เห็นว่าโทษมันน้อยมากท่านจะต้องนำเรื่องนี้เข้าไปในสภาไปปรับบทลงโทษเพราะว่า
ครับ
ลงโทษจริงๆเนี่ยก็ มันมีหลายหลายมาตราหลายหลายพรบนะยกตัวอย่างบางพรบเนี่ยอาจจะปรับไม่เกิน
ครับ
สี่หมื่น บาทจำคุกไม่เกินสี่ปีนะแต่พอไปถึงศาลก็อาจจะดำเนินการปรับแค่
ครับ อืม
สองถึงสามพัน บาท
ครับ
จำคุกรอลงอาญานะแต่ผมผมได้ไปประสานกับทางท่านหัวหน้าผู้พิพากษาศาลที่เดชอุดมท่านดีมากเลยท่านก็ดูกรณีนี้เป็นกรณีสำคัญเรื่องไม้พยุงเป็นประเด็นซึ่งสังคมให้ความสำคัญอยู่และเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างรุนแรงแล้วมันเหลือแหล่งเดียวแหล่งสุดท้ายในอีสานใต้เนี่ย
อืม ครับ อืม
ท่านหัวหน้าผู้พิพากษาศาลท่านก็ได้ให้ความสำคัญว่าถ้าเป็นกรณีไม้พยุงมีหลักฐานชัดเจน
อืม
นะทุกอย่างท่านไม่มีการให้รอลงอาญา
ครับ
ท่านจะดำเนินการอย่างเต็มที่นะ
อืม ครับเพราะหลายครั้งที่ไปจับทำข่าวเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับกลุ่มผู้ลักลอบขนไม้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่ามันมันมีเรื่องของคนที่ โทรศัพท์ มาบอกว่ามาขอเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เคลียร์ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้คือให้ขนไปก่อนให้มาทำหน้าที่ขนไปก่อนแล้วก็ค่อยหาคนมาเคลียร์ทีหลังอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของโทษน้อยไปด้วย
ครับครับโทษน้อยฮะ แต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีใครมีแต่หนีกันหมดแล้วฮะถ้าจับได้ไม่มีใครมากล้ารับนะครับ
ครับ ครับ ฮะท่านอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังคิดจะทำ อาอาชีพนี้อยู่ลักลอบตัดไม้พยุงลักลอบขนในกระบวนการนี้แหละรวมถึงเจ้าหน้าที่ของท่านเองด้วย
ครับก็อยากจะบอกกับ ทางชาวบ้านเขาก่อนนะว่าว่าปัจจุบันนี้ไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่หายากมากนะครับแล้วระยะเวลาการเจริญเติบโตนี่ใช้เวลานานมากนะที่อื่นไม่ไม่มีเหลือแล้วฮะตามประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เหลือแล้วนะบริเวณป่าสาธารณะหรือแม้กระทั่งป่าสงวนนี่ผมคิดว่าก็คงจะไม่เหลือแล้วจะเหลืออยู่ที่เดียวคือในเขตพื้นที่อนุรักษ์ที่เป็นอุทยานแห่งชาติเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แล้วพวกเราเป็นชาวบ้านที่อยู่ทางอีสานใต้เนี่ยเราต้องพยายามรักษาหวงแหนต้องมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เหลืออยู่นี่เขาเรียกว่าเป็นมรดกของโลกเลยนะต่อไปจะไม่มีที่ไหนทุกคนจะต้องมาเที่ยวชมเยี่ยมชมนะไม้พยุงอยู่อีสานใต้นะเศรษฐกิจก็ต้องดีขึ้นพวกเราต้องช่วยกันรักและหวงแหนนะคือถ้า ปล่อยให้หน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยคงจะปราบปรามลำบากนะเพราะฉะนั้นต้องขอให้ชาวบ้านช่วยกันด้วยนะนั่นเป็นมรดกของท่านนะฮะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของเราที่ดำเนินงานอยู่เนี่ยผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะคนทุกวันนี้ตั้งใจทำงานมากนะไม่ว่าเจ้าหน้าที่ของป่าไม้หรือกรมอุทยานนะเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอื่นด้วยที่ผมไปสัมผัสมาทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันนะทุกวันนี้ดำเนินการกันอย่างเต็มที่ขอขอบคุณครับ
ครับท่านยังคงสนุกแล้วก็เข้มแข็งกับการทำงานดีอยู่นะฮะ
ผมเป็นคนที่อื่นผมเป็นคนที่อื่นผมมาอยู่ที่นี่ผมยังมีความภาคภูมิใจเลยที่วันหนึ่งเมื่อไหร่ที่ผมจากที่นี่ไปหรือผมเกษียณอายุราชการไปผมเห็นไม้พยุงที่ยังเหลืออยู่ผมก็ภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นตัวท่านเองเป็นคนภาคอีสานใต้ต้องภาคภูมิใจมากกว่าผมนะผมสักวันหนึ่งผมก็ต้องย้ายไปผมมาทำตรงนี้นะก็ฝากให้พวกเราด้วยนะ
ยังมีกำลังใจดีอยู่ ครับ ท่านผอ.เองก็คงจะดูแลในส่วนของการ เรื่องของกฎหมายการจับกุม การอะไรต่างๆที่ดูแลป่าไม้แต่ว่า ในฐานะประชาชนคนอื่นก็คงจะโครงการที่ท่านว่าก็คือปลูกต้นพยุง
ครับครับ
นะฮะเบอร์โทรอีกทีฮะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สี่ ห้าครับสอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้านะครับก็สามารถที่จะโทรมาได้ตลอดเวลาช่วงเวลาทำงานฮะ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานีนะครับที่มาพูดคุยถึงสถานการณ์ให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็คงจะได้ติดตามสถานการณ์กันใหม่นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการไพบูลย์รัตนเจริญธรรมขอบคุณครับครับวันนี้เชิญชวนมาคุยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ